พี่ตาขอพูดหน่อยเพราะว่าเราอยากให้เงินกระโดดเข้ามาหาเราใช่ไหมเพื่อนๆทุกคนพี่ตาก็แน่ใจพี่ตาก็ด้วยไม่ใช่ว่าโอ๊ยพี่ตาจะมาเหนียมอายบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้เราปฏิเสธเงินไม่ได้เด็ดขาดพี่ตาก็ประกาศทุกวันทุกวันพี่ตารักเงินแล้วอย่าพูดเด็ดขาดเลยนะคะเดี๋ยวเขาได้ยินเขาไม่ส่งมาให้ไม่เอาเริ่มต้นเลยเนี่ยคือไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเราได้ยินใครพูดอะไรมาเรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับเรานะคะเพื่อนๆมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะตีความเหตุการณ์สถานการณ์อย่างนั้นคนพูดอย่างนั้นแปลว่าอะไรอันนี้คือเรานะพี่ตาก็จะบอกว่าการแปลความหมายเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าเราแปลความหมายของเราปุ๊บหัวเรารับปั๊บพอแปลปั๊บมันลงไปข้างล่างถูกไหมคะเราต้องรับรู้เพื่อจะตอบสนองเหตุการณ์หรือคำพูดหรืออะไรก็ตามที่เป็นลบเข้ามาเพราะฉะนั้นอย่าแปลความหมายเป็นลบทุกอย่างเรื่องตีความหมายนี่สำคัญมากเพราะมันเป็นจุดเริ่มไม่ว่าจะบวกหรือจะลบถูกไหมพอเราตีความหมายปั๊บถ้ามันความหมายบวกเราก็โอ๊ยตายตื่นเต้นขอบคุณดีใจสบายใจแต่ถ้าเราตีความหมายลบล่ะอะไรจะเกิดขึ้นอารมณ์เราโกรธโมโหเพราะฉะนั้นใครพูดเลยมาอะไรเกิดขึ้นเราตีเป็นบวกให้หมดอย่าไปใส่อารมณ์ลบอารมณ์เราลงไป step นึงเงินเราหายไปละเงินเราหายไปละเข้าใจไหมคะ